กาแฟแจ่มใสเชยมากนะคะ
เชยมากนะคะบอกเลย
ตอนนี้เป็นกระแส ดังมากๆในโลกออนไลน์
ทั่วประเทศแล้วค่ะตอนนี้
และออกรายการมามากแล้ว ใครไม่รู้จักเชยมากกาแฟแจ่มใส
เชยมาก
ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล ลีนหุ่นจากตัวขนาดนี้เหลือแค่นี้ได้ กาแฟแจ่มใสเลย ทานตอนเช้าก่อนอาหารเช้า 30 นาทีเร่งเผาผลาญคูณ
30 นาที
10 กระชับเร็วด้วย
โหคูณ10เลยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วไม่เบลอระหว่างวันผ่านงานวิจัยมีอย.รับรอง ใครอยากได้เปิดแป้นพิมพ์เตรียม F พิมพ์รหัสกอไก่ 1เดี๋ยวหนูให้ราคาโปรเอาราคาแบบถูกๆไปเลยคุณพ่อคุณแม่จ๋าเอาแบบใครที่ไม่เคยลองต้องได้ลองอ่ะต้องได้ทานส่วนใครที่เคยซื้ออยู่แล้วก็เอาราคาถูกไปเอาแบบทานต่อเนื่องให้เห็นผลจึ้งๆไปเลยห่อใหญ่ๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะไม่ได้ว่าไม่ได้หลอกเลยนะมีอย.จริงๆเลขที่จดแจ้งมีจริงๆนะคะปลอดภัยแน่นอนมีโรคประจำตัวทานได้หยุดทานไม่โยโย่ระหว่างทานไม่เบลอไม่เวียนวูบนะคะห่อใหญ่ๆปกติ450ก็ว่าถูกแล้วนะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าวันนี้หนูให้แบบ
เปิดแป้นพิมพ์รอเลยค่ะ กอไก่หนึ่งค่ะแม่แม่ ปลอดภัยแน่นอนค่ะแม่แม่ ไม่โยโย่ค่ะ
ขาดทุนอะตัดใจให้
ขาดทุนเลยยอมขาดทุน
เอาไป350 บาทสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเอาเลย350 บาทแล้ว F ตอนนี้พิมพ์กอไก่1หนูแถมให้อีก2 แถม1ห่อใหญ่ๆเหมือนกัน
โอ้โห คุ้มมากๆนะห่อใหญ่มาก
แถม S Fiber อีก1กระปุก
ซื้อหนึ่งแถม สองไปเลย
S Fiber ทานก่อนนอนวันละ1เม็ดเท่านั้นเช้ามาพุงยุบทานคู่กันลีนเร็วลงชัวร์หมดนี่เลย350 บาทส่งฟรีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มใครอยากได้เปิดแป้นพิมพ์
ไม่บวกเพิ่ม
F เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยค่ะกอไก่1รีบเลยจ้า